สวัสดีค่ะ หมอหญิงนะคะ แพทย์หญิงวิมลศิริสิงห์พันธ์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ The Crown Clinic มหาสารคามนะคะ วันนี้หมอก็มาทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยหมอจะแบ่งเป็น ห้า สาเหตุย่อยๆนะคะ เพื่อให้ทำความเข้าใจกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่สาเหตุแรกนะคะ ก็คือเรื่องของฮอร์โมนนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือในช่วงของวัยรุ่นเนี่ย จากวัยเด็กสู่วัยหนุ่มสาวเนี่ย ฮอร์โมนจะมีบทบาทมากๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนวดเครา ขนรักแร้ หรือแม้แต่ผิวที่มันเพิ่มขึ้น ตรงนี้นะคะ ฮอร์โมนก็จะมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ร่างกายมีการสร้างต่อมไขมันเพิ่มขึ้น และจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวอักเสบได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงวัยอื่นๆค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของความเครียดค่ะ ยังรวมไปถึงเรื่องของการพักผ่อนน้อย และอาการเจ็บป่วยต่างๆด้วยนะคะ เจ้าความเครียดนี้นะคะ จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้มีการเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระค่ะ ตัวอนุมูลอิสระนี้นะคะ ก็จะมีผลอย่างมาก ก็คือไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งจะทำให้มีการอักเสบของสิวเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารประเภทอาหารมัน อาหารทอดนะคะ หรืออาหารที่มีรสหวานจัดนะคะ อย่างเช่นช็อกโกแลตเป็นต้นนะคะ พวกนี้นะคะก็จะเป็นสาเหตุสำคัญที่มีทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระในร่างกายนะคะ ซึ่งจะมีกลไกคล้ายๆกับเรื่องของความเครียด ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบเช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาดนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำ ล้างหน้า หรือการเปลี่ยนข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว ปลอกหมอน ผ้าปูที่นอนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนในการลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนะคะ ก็คือเจ้า P. acne นั่นเองค่ะ สาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของการระคายเคือง หรืออาการแพ้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการแพ้สัมผัสนะคะ อย่างเช่นการใช้เครื่องสำอาง สบู่ แชมพูนะคะ หรือแม้แต่การใช้น้ำหอมนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามีการอักเสบหรืออาการแพ้เนี่ย ก็จะทำให้เกิดผด ทำให้เกิดผื่นนะคะ มีผิวหนังอักเสบ และก็จะตามมาด้วยเรื่องของการอักเสบของสิวได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า สาเหตุหลักๆของการเกิดสิวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกการเกิดสิวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหมอเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะสามารถนำความรู้จากคลิปนี้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดสิวอักเสบมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ยังสงสัยอยู่ต้องการสอบถามนะคะ สามารถส่งคำถามเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สาม ช่องทางออนไลน์นะคะ ก็คือทาง Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ Official ของทาง The Crown Clinic Mahasarakham นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ